งานนี้น้องแชงมาก่อนนะคะ ตื่นเต้นกว่า Official ก็แชยองแล้วนี่แหละค่ะ ต้องบอกว่ามา cheer up แล้วนะจ๊ะนะคะแหมหวานใจนะคะ ออกโซโล่ทั้งทีค่ะ น้องแชงนี่มาคนแรกเลยนะคะ ก็มาโพสต์ใน ไอ จี Story ค่ะ ซึ่งทุกคนคะก็อย่าลืมนะคะ ไปคลิกลงคลิกไลค์คลิก love อะไรกันให้เรียบร้อยนะคะ ในทุกแพลตฟอร์มที่ทาง Blackpink แล้วก็ วาย จี โพสต์ด้วยนะคะ เพราะว่ารอบเนี้ยคือมันแบบว่ากรี๊ดบ้านแตกมาก เพราะว่าชื่อ title ค่ะ ชื่อเพลงลาลิสานะคะ โอ้ยบ้าไปแล้ว คือเป็นผู้หญิงที่แบบว่า powerful มากทุกคน สุดจริงๆ คนอะไรจะมีชื่อเพลงเป็นชื่อตัวเองได้ขนาดนี้นะคะ คือแสดงว่าน้องเนี่ยอินเตอร์สุดขนาดที่ทาง วาย เนี่ยเขามั่นใจเลยว่าถ้าใช้ชื่อน้องเนี่ยทุกคนรู้จักอยู่แล้ว ไม่ต้องไปโปรโมทอะไรกันมาก เพราะว่าทั่วโลกยืนยันว่ารู้จักลิซ่านะคะ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆที่แอดนำเสนอไปค่ะ มันไม่ใช่แค่ว่าเพจเกี่ยวกับแบบนักร้องนักดนตรีเท่านั้นที่นำเสนอ แต่ว่าเพจแฟชั่นนะคะ cosmetic ต่างๆ ก็ตามเชียร์น้องด้วย เรียกได้ว่าครบจักรวาลมาเวลเนี่ยนะคะ รู้จักน้องหมดแล้วนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แล้วทุกคนคิดดูสิ เราแบบว่าถ้าเป็นแบบแต่ก่อนขอเพลงกับดีเจนึกออกปะมันก็ต้องพูดชื่อเพลง แต่นี่เราแบบโอ๊ยขอฟังลาลิสาค่ะ บ้าบอที่สุดนะคะ คือมันดีมาก มันเขินนะคะ แล้วแบบว่ามันก็สุดจริงๆ มันจะมีสักกี่คนที่ทำแบบนี้ได้นะคะ ต้องเป็นศิลปินเบอร์ใหญ่มากๆนะคะ ถึงจะมีชื่อเพลงเป็นชื่อตัวเองแบบนี้ คือแต่ก่อนค่ะ หลายคนก็บอกว่าแหมบริษัทนี้วายนะ ขี้เกียจตั้งชื่อ แต่ละชื่อที่ออกมาอย่างนี้นะ โซโล่อย่างนี้นะ The Show อย่างนี้นะ เออ อันนั้นมันก็อาจจะแบบตะขิดตะขวงนิดนึงว่า อืม คิดอะไรให้มันดีกว่านี้หน่อยได้ไหม แต่สำหรับครั้งนี้นะคะ แอดยกผลประโยชน์นะคะ ความดีความชอบให้กับ วาย เลยค่ะ เพราะการใช้ชื่อน้องเนี่ย มันดูเรียบง่าย มัน clean ที่สุดแล้ว แล้วมันก็เจ๋งจริงๆนะคะ มัน cool มากๆเลยค่ะ เพราะว่าทั่วโลกเนี่ยก็จะยิ่งหันมาจับจ้องน้อง และที่สำคัญคือน้องเรามีดีพอนะคะ ที่จะมีชื่อ title แบบนี้แหละเป็นลาลิสาเลยละค่ะ ต่อไปนี้นะคะ ทั่วโลกที่ปลื้ม K-pop หรือว่าปลื้มน้องเนี่ย ก็ต้องพูดลาลิสานะคะ โอ้โห คิดดูสิ ไม่ว่าคนฟังนะคะ จะเป็นคนชาติไหนอะไรยังไง ก็ต้องได้พูดชื่อไทยนี้ลลิสานะคะ มันโคตรเจ๋งเลยทีเดียวค่ะ และนี่มันก็เป็นการพลิกประวัติศาสตร์ K-pop เลยทีเดียวนะคะ ที่ไอดอลไทยคนหนึ่งสามารถโกอินเตอร์ได้ขนาดนี้ แล้วก็มีชื่อ title แบบนี้ชื่อเพลงแบบนี้เป็นชื่อตัวเองนะคะแม้ปกติเขาจะมีแบบอ่า Blackpink in your area ใช่ไหม คราวนี้มันจะมีชื่อน้องในเพลงด้วยหรือเปล่านะคะ แบบว่าเป็นต้นเพลงเป็นท้ายเพลงอะไรอย่างเงี้ย แค่คิดนะแอดก็แบบว่าขนลุกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ผิดหวังเลยที่เราสั่ง pre-order กันไปนะคะ คือมันแบบมันต้องเจ๋งมากๆนะ เรารู้เลยทั้งๆที่เรายังไม่ได้ฟังสักโน้ตเดียวนะคะ แต่เรารู้เลยว่าคือมันดีมากๆ นี่เป็นการพลิกประวัติศาสตร์ K-pop ประวัติศาสตร์ดนตรีโลกเลยนะคะ ซึ่งลิซ่าทำได้แล้วค่ะทุกคน